มามามาเตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะ จะต้องทำทุกวันนะคะที่นี่เนาะ จุดธูปจุดเทียนไหว้นะคะเมื่อวานก็พากันมาทำเนาะต้องทำสองคนนะคะดึงไส้ตะเกียงเนาะเพราะว่ามัน <laughs> ดำนะคะเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสวัสดีค่ะคุณ คุณตุ๋ยบอกค่ะ คุณบุญยฤทธิ์นะคะขอบคุณนะคะแป้นเขียวนะคะคุณพัชรี คุณนะคะ แบ้เนาะ คุณ ปอปาอีกแล้วแม่ถินสวัสดีค่ะคุณ เมืองแป้เนาะคุณแป้เนาะ สวัสดีค่ะคุณมีโชคเนาะ morning ครับแม่บุญถิน morning เช่นกันค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะคุณพัชรีสวัสดีค่ะคุณวิจิตราคุณพัชรีสวัสดีค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆดีมากครับคุณพัชรีขอบคุณนะคะสวัสดีครับคุณ บุญยฤทธิ์นะคะสวัสดียามเช้าแม่บุญถินสวัสดีค่ะแอดสบายสวัสดีนะคะมาเด้อนะคะมีโปรรักพี่ ได้เนาะ <laughs> รักน้องได้พี่ไหมครับ <laughs> ได้นะคะแต่เขาบอกว่ารักพี่เสียดายน้องนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณนะคะ น้องโอ้บอคุณพัชรี โอ้ <laughs> คุณพัชรีน้อง สวัสดีจ้าคุณพัชรี morning ครับขอบคุณนะคะโอ้สตอรี่นะคะได้คงจะ วันไหนจะกลับมาเนาะค่ะ คุณภาษาอังกฤษคุณนิตยาพุ่มอ่อนนะคะมาเด้อมาเด้อเดี๋ยวมาถินจะทำความสะอาดก่อนนะคะเก็บกวาดซะก่อนนะคะนี่ อุปกรณ์ เราก็ต้องเก็บที่นี่ทุกเช้านะคะ จะมี วันนี้คงจะมีวันพระนะคะวันพระคงจะมีคน ไหว้ขอพรทุกเช้าเนาะ ต้องเก็บกวาดทุกวันนะคะมันขิวเนาะหนังยางอะไรนี่ เดี๋ยว เอฟ ซี มา จะมาเยอะอยู่เด้วันนี้เนาะเป็นวันพระนะคะ เก็บกวาดแล้วก็ดึง ทำความสะอาดก็ต้องทำคุณนิกกี้เอ้ย
ก็วันนี้ก็จะมาต่อ ก็ช่วยแรง เพราะว่ามันไม่ช่วยอะไรเลยไม่ทำงานเลย ที่ตั้งใจ มาการก็ ชัดเจน
ไม่ออกนะคะถ้าไม่เก็บกวาดเรียบร้อยนะ มีหินมีอะไรเข้ามาเยอะนะคะเวลา เอฟ ซี มาลำนะคะมันก็จะได้ไม่ได้เหยียบหินเนาะ
โอ้
กวาดมันไม่ค่อยออกนะคะเนาะลูกหินนะคะ ที่นี่ก็เอามา
สวัสดีครับคุณผู้ชม ที่อยู่ทางบ้านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเนาะ วันนี้เราก็ เดินทาง มา โอ้ ศาลา แฟนเลยนะ เอฟ ซี เนาะ เมื่อวานก็ ไม่ได้มานะฮะ ก็มีทาง น้องไอเดียนะฮะ ทำความสะอาด ศาลา ให้ ก็ ล่าสุดเนาะอาการของนายดีนะฮะ จะได้พักผ่อน ยาวเลยนะ ว่า อาการเนาะจะใครแน่เท่าไหร่ พักผ่อน
ตะเกียงต้องรอยายฮันนี่มาก่อนนะคะมันจุดคนเดียวไม่ได้
ตัวก่อนเนาะ
ใช่ตะเกียงมันสั้นแล้ว
ฮะ อุ้ย ตกใจไม่เจอเลยนะเนี่ยโอ้ โอ้ใครแน่ เป็นยังไงเป็นยังไง ใครแน่แล้ว โอ้โห หลังจากเนาะมือสองสามวันที่ผ่านมานะฮะ ใน เจ็บปวด อยู่ไม่ได้ ได้ อืม ดูจากคำพูดคำจานะ เอฟ ซี เนาะ ก็ ใครแน่แล้วนะฮะ ดีขึ้นแล้วโอ้ก็ดีใจด้วยนะฮะ จากเรากินยาแล้วน่าจะ โอ้ ไม่ได้บ้าเลย เออกินยาอะไรนะ เออโอ้ยเนาะผมก็พูดไม่ถูกนะ เอฟ ซี เนาะ นะฮะเออครับผม
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะวันนี้
เออ ไม่เหงาทำงานตลอดครับ ทำงานตลอดเลย ก็เวลาผมทำงานผมคิดถึงแอดไนครับอยากให้แอดไนมาช่วยเลย แต่ ทำทำไงได้ ก็ลุกปุ๊บปั๊บเลยนะ เอฟ ซี ใช่ ไม่รู้มาแต่ไหน ปั๊บนะ เอฟ ซี
มันไม่เยอะก็เก็บ
ส่วน ศาลานะ ว่า น่าคงจะได้มา เมื่อวานนี้ก็ ช่างก็ได้มาทำการใส่อะไรนะเขาเรียกว่าใส่สายหลบเนาะ ด้านบนก็
ทำทุกวันนะคะ
จะแนวไม้ต่างๆ เอฟ ซี วันนี้ ก็เป็นวันพระนะ วันพักผ่อน ก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะนอกจาก ทำการรื้อแบบ รื้อแบบรื้อแบบ ก็ น่าจะมีงาน ตอนนี้ก็ เก็บ อะไร
ถือว่าไม่เยอะนะคะวันนี้
นี่นะ เอฟ ซี
เพราะเราทำทุกวัน
จาก ลุงพล สามแสน
ก็เลยสะอาดสะอาด
ก็โอ้ไอสว่างไหวเลย อืม ก็รุ่งสว่าง หรือยัง ใช่
สะอาดสะอ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานก็เก็บกวาดแล้วนะคะ ต้นใบไม้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เก็บไปเล็กน้อยก็หมดแล้วนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เอฟ ซี สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีๆ ที พี Coffee ที พี Skin นะคะ เสื้อองค์ปู่นะคะ โกโก้น้องใหม่ โปรรักพี่เสียดายน้องผ่านช่องแม่บุญถินกกอกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ก็ ศาลา
ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
กว่า